ว่าไงครับพี่
ฮัลโหลรุ่นน้องออฟครับ ตอนนี้พวกพี่ลำบากมาก แล้วมาปราบผีหาเงินกันไหมครับ ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลรุ่นน้องออฟ เอาวางไปแล้วครับ รุ่นพี่จูเนียร์ครับ รุ่นน้องออฟบอกให้จ่ายค่าปราบผีครั้งที่แล้วก่อนนะ
ไอ้ออฟไอ้ออฟ คนใจร้าย สักวันมันต้องเสียใจถ้าเราประสบความสำเร็จบ้าง คืนนี้ เราต้องปราบผีหาเงินให้ได้ ต่อให้ออฟไม่มาช่วยปราบก็ตาม
แล้วถ้าฉันมีเงินให้ล่ะ คนที่นายพูดถึงนะจะมาปราบผีเณรได้จริงใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยโอ้
ผีเณรออกอาละวาดทุกๆคืน จนชาวบ้านร้านตลาด พากันหวาดกลัวไปหมด เลยไม่มีใครมาทำบุญที่วัดแล้ว พอตกเย็นๆหน่อยค่ำๆนิด พากันปิดบ้านปิดร้านกันไปหมด
แล้วผีเนรนี่เป็นเณรวัดที่นี่ป่ะครับ
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มีหน้าที่ปราบก็ปราบไปเถอะ
โอเคครับ
นาย ไปไหน
โอ้ยอุ้ยลุงไฟฉายสองหน้าค่ามาจำแล้วครับ
เดี๋ยวจัดการให้
ได้โอ้ยรู้สิ่งอะไรครับโอ้
เดี๋ยวไปทำธุระก่อน
เอาเอาเอาลุงครับเรื่องเงินค่ามาจำลุงพี่จูเนียร์ครับเดี๋ยวก่อนครับผมว่ามันแปลกๆนะครับเงินมาจำก็ไม่ได้ข้อมูลก็ไม่ให้แล้วไหนจะเรื่องอีปราบผีอะไรนั่นอีกครับเอาไงดีครับ
กูว่า ไปตามถ่ายผีเณรก่อนดีกว่าเว้ยแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บเงินทีหลังก็ได้นะโอกาสแห่งความสำเร็จหนทางมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วเว้ย
ไอ้ไม่เอาครับเอาเอากล้องไปถ่ายให้หน่อยครับเดี๋ยวผมไปเอาเงินมาจำก่อน
ว่าไง เรื่องเณรเหรอ ฉันกำลังจัดการอยู่อืม เออเออเออ เฮ้ยเดี๋ยวโทรกลับ อ๋อ คุณพ่อคุณแม่เนนิดเหรอครับ ครับ ครับ เนนิดเอ่อไปธุดงค์กับเจ้าอาวาสครับ ครับครับยังไม่มีกำหนดกลับครับ ก็ถ้าเนนกลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งให้นะครับ ครับครับไม่ต้องห่วงครับ ครับสวัสดีครับ
หรือว่า
ครับครับครับผมสวัสดีครับ